สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel ครับ ในการรีวิว Super Saiyan เคล Berserk นั่นเองนะครับผมในร่างนี้ครับเคลของเรานั้นก็จะแปลงร่างเป็น Super Saiyan แต่ไม่สามารถควบคุมสติของเขาได้นั่นเองนะครับผมมีพลังมหาศาลแต่ว่าไม่สามารถโจมตีรวบรวมพลังให้โดนศัตรูอะไรอย่างนั้นได้นะครับ ก็เป็นจุดเด่นและก็จุดด้อยในเนื้อเรื่องของ Dragon Ball Super นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอนั้นมีพลังของ Legendary Super Saiyan ด้วยนะ จะเห็นว่ามีผมสีเขียวเช่นเดียวกับโบรลี่ของเราเลยนั่นเอง โดย Super Saiyan Kale Berserk นี้จะแข็งแกร่งขนาดไหนในเกม Dragon Ball Legends ของพวกเรา เดี๋ยวเราจะไปดูรีวิวกันเลย เราเริ่มกันที่ความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของ Super Saiyan Kale Berserk นะครับผมกับ Unique Ability Cover Destroy Card นั่นเองนะครับผมทำการสุ่มทำลายการ์ดบนมือของศัตรู 2 ใบเมื่อทำการ Cover Change นะครับ Cover Change เนี่ยก็คือการที่เพื่อนของเราโดนศัตรูคอมโบครับและการคอมโบต่อเนื่องนั้น ถ้าเราสลับตัวมารับการโจมตีแทนเพื่อนในทีมของเรา ก็คือใช้เคลลงมาในการผลักเพื่อนออกไปแล้วก็เคลเข้ามาในสนามเนี่ยจะเรียกว่า cover change นั่นเองจะทำให้ศัตรูเสียการ์ดบนมือไป 2 ใบและหยุดการคอมโบไปนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นความสามารถที่ร้ายกาจมากๆ และเท่านั้นยังไม่พอเมื่อเคล cover change ลงมาครับผมจะทำให้ damage ของเคลรุนแรงขึ้นถึง 30%เป็นเวลา 15 วินาทีนะครับผมแต่มีผลเสียก็คือ เคลของเราเนี่ยจะมีเวลาในการสลับตัวนานขึ้น 2 วินาทีเมื่อสลับตัวกลับไปในครั้งถัดไปนั่นเองนะครับผม และอีกหนึ่ง Unique Ability นะครับ กับความสามารถ Intimidate Sustained Blast Damage Up ครับผมทุกครั้งที่ Super Saiyan Kale เข้าสู่สนามรบครับ จะทำให้ศัตรูติด Attribute Downgrade รับ Blast Damage รุนแรงขึ้น 20%เป็นเวลานานถึง 15 วินาทีนะครับผมเรียกว่าการ Cover Change ลงมาครั้งเดียวเนี่ยได้ผลเยอะมากๆ ทั้งทำลายการ์ดบนมือของศัตรูครับผมทั้งได้ Damage ของ Super Saiyan Kale รุนแรงขึ้น ทั้งทำให้ศัตรูโดน Blast Damage รุนแรงขึ้น โอ้โห เรียกว่า1 action นี่โดนกันทั่วหน้าเลยทีเดียว ร้ายกาจสุดๆไปเลยละ เอาละเมื่อทุกคนเข้าใจว่าเคลของเราควรจะลงสนามในรูปแบบไหนแล้วนะครับ เรามาดูความสามารถในการต่อสู้ของเธอดีกว่าครับผมเนื่องจากเคลเนี่ยเป็น Defense Type ครับผม การต่อสู้ของเขาก็จะเน้นไปทางการรับ damage นั่นเองนะ ส่วนการโจมตีของเธอนั้น Strike Arts กับ Blast Arts Damage จะหนักไปทาง Blast Arts นะครับผม มีค่า Blast Attack ที่สูงกว่า Strike Attack อยู่พอสมควรเลยทีเดียว และมี Arts Card Help เป็น Strike Arts 1 ใบ และ Blast Arts 1 ใบ สร้างสมดุลให้ทีมทั้งทีมหมัดและทีม Blast ได้อย่างดีเลยทีเดียว Arts Card ใบถัดมาเป็นการ์ดสีเขียว Special Skill ครับ Unlock Key Form of Life นะครับผมทำการฟื้นเลือดของเคล 15%ครับ และทำให้ Blast Damage ของเคลรุนแรงขึ้น 15%เป็นเวลานานถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว ได้ทั้ง heal ได้ทั้ง Damage แบบนี้ร้ายกาจเหมือนกันนะเนี่ย จ่ายเพียง 19 คีเท่านั้นเอง ต่อกันที่ Arts Card ใบสุดท้ายกับ Special Move Arts มีชื่อท่าว่า Gigantic Impact นะครับผมสร้าง Damage รุนแรงใส่ศัตรูประเภท Explode Damage ครับ และทำให้ศัตรูติด Attribute Downgrade เพิ่มเวลาในการสลับตัวนานขึ้น 5 วินาทีครับผมโดยสถานะ Attribute Downgrade จะติดตัวอยู่กับศัตรูเป็นเวลานานถึง 15 วินาทีเลยทีเดียว ถ้าสลับตัวก่อน 15 วินาทีนั้น โดนอยู่อย่างนั้นนานขึ้นถึง 5 วินาทีเลยนะครับผมเป็น Attribute Downgrade ที่ร้ายกาจมาก ๆ เลยนะ มาต่อกันที่ความสามารถ Main Ability ที่จะทำให้ Super Saiyan Kale ของเราโจมตีโคตรแรงเข้าไปอีกนะครับ เมื่อเวลาในเกมผ่านไป 15 วินาทีครับ ผมจะทำให้การชาร์จ Main Ability ของ Super Saiyan Kale เต็มเป็นที่เรียบร้อยและเมื่อกดใช้ Main Ability Uncontrollable Power ครับผมจะทำให้เอฟเฟกต์เหล่านี้เกิดขึ้นกับเคลตลอดเวลาตามเงื่อนไขนั่นเองนะครับผมเคลเนี่ยจะมี damage รุนแรงขึ้น 10%เป็นเวลา 10 วินาทีหลังจากที่ศัตรูโจมตีจนจบ combo นะครับผมก็จะได้ Attribute Upgrade โจมตีรุนแรงขึ้นนั่นเองนะแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถครับเมื่อ เคลของเราครับใช้ Arts Card ครับผมจะทำให้ศัตรูติด Attribute Downgrade รับ Damage รุนแรงขึ้น 10%เป็นเวลา 10 วินาทีทุกๆ ครั้งที่กด Arts Card เลยนะ โอ้โห ความสามารถนี้ครับเป็นความสามารถที่จะทบ Damage ให้ศัตรูได้รุนแรงมากๆ อันตรายสุดๆ ไปเลยด้วยนะครับผม ถ้าใครโดน combo ของ Super Saiyan Kale Berserk เข้าไปโดยที่มีความสามารถ Main Ability นี้ติดตัวอยู่ด้วยนะครับผมจุกขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับร้ายกาจสุดๆเลยละ มาต่อกันที่ค่า status ของ Super Saiyan Kale Berserk นะครับ ตัวละครในระดับ Sparking ธาตุสีแดงครับผมเป็นประเภทป้องกันนะ ที่ Limit Break 3 ดาว เลเวล 2,000 ครับ เขาจะมีเลือดอยู่ที่ 834,900 เลยนะครับผม Strike Attack ปานกลางอยู่ที่ 74,000 ครับ และมี Blast Attack สูงอยู่ที่ 78,200 เลยทีเดียว ค่า Strike Defense สูงมากๆ 57,300 Blast Defense สูงมากๆ 56,200 เลยครับผม โอ้โห ค่า Critical ก็อยู่ที่ 2,860 ถือว่าสูงมากนะครับ และก็มีค่าฟื้นพลังชีพที่ปานกลางครับอยู่ที่ 2,124 เท่านั้นนะครับผม เป็นตัวละครจาก episode Universe Survival Saga ของ Dragon Ball Super นะครับผมเพศหญิงครับ มี Arts Guts Health เป็น Strike Arts 1 ใบ แล้วก็ Blast Arts 1 ใบนะครับ Character Tag เป็น Saiya Super Saiya Female Warrior แล้วก็ Universe 6 นั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งความสามารถที่ผมยังไม่ได้พูดถึงกับ Z Ability นะครับผมที่ Limit Break 3 ดาวจะเป็น Z Ability 2 นะครับ Super Saiyan Kale Berserk เนี่ยจะช่วยเพิ่ม Base Blast Defense ให้กับตัวละคร Tag Female Warrior ถึง 26%เลยนะครับผมและถ้าสามารถปลด limit เป็น 5 ดาวได้และอัปเกรด Z Ability เป็น Z Ability 3 นะครับผมนอกจาก Tag Female Warrior ที่จะได้ Base Blast Defense 31%แล้วเนี่ย อีกหนึ่ง tag ที่จะได้ก็คือ tag Universe 6 นั่นเองนะครับ เรียกว่าทำให้ตัวละครได้รับ Z Ability นี้กว้างมากขึ้นนั่นเอง ใครที่สุ่มเธอได้ซ้ำๆเนี่ยก็จะได้เข้าทีมได้หลายทีมนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับความสามารถของ Super Saiyan Kale Berserk คนนี้นะครับ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่มีค่า status ที่สูงมากๆเมื่อเทียบกับตัวละครเก่าๆนะครับ ผมออกใหม่มานี่ได้ค่า status ที่สูงที่สุดในเกมกันเลยทีเดียว และที่สำคัญครับ ถ้ามีพี่สาวของเขาแคลิฟูล่ามาอยู่ในทีมแล้วก็มันจะโคตรเก่งกันเลยนั่นเองนะครับผมแต่ผมยังสุ่มคาลิฟูล่ามาไม่ได้นะ ก็เลยต้องจัดทีมเป็น Female Warrior แบบที่ พอจะเล่นได้นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือเกม PVP ที่ผมได้ลองจัดการกับศัตรูด้วยทีม Female Warrior นั่นเองนะครับผมผลจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ ซึ่งแรกๆนั้นบทของเจ้าเคลของเราก็จะไม่ค่อยมีบทนะครับผมจะออกไปทางท้ายๆเกม เพราะว่าศัตรูยังมีตัวละครสีน้ำเงินมาขัดขวางการทำ damage ของเรานั่นเองเดี๋ยวดูกันต่อเรื่อยๆครับ จนจบเลยว่าความเก่งกาจของ Super Saiyan เคล Berserk ของเรานั้นจะขนาดไหนนั่นเองสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ
思いっきりいっちゃうもんね。
消えな。
加減はしないよ。
決して。
気が高まる。溢れる。